อ๋อสบายดีเนาะ เอฟ ซี บ่าวเสือ กินเที่ยวเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้อง เข้างานวัด พานทองเนาะ จังหวัดชลบุรี อำเภอพานทองเนาะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันเลยพี่น้อง เป็นกำลังใจส่งบ่าวเสือหน่อยๆเด้อส่งหน่อยๆ อย่าว่าน่าเบื่อเด้อ โอ้พ่อใหญ่อะไรเราเห็น ตาเดียว คนร้ายอะพี่น้อง พี่กายอะไรก็ร้าย ไปทางไหนไปลี่ ไปทางไหน มันนี่ไปกับวาวลี่เนาะ แจงดิ ลิเกไหม โอ้คนลายอะ
ไม้ทางนู้นนะ
เนี่ยแกเนาะพี่น้อง
อ่าคนใดที่จะกราบพระบูชาพระดอกไม้ทางนู้นก่อนอ่าเดินตรงไปเลยจ้ะ ตรงนี้เราทุนทำทุนติดพระป่าลอยฟ้า
วอลลี่จะไปทางไหนเนาะพี่น้อง
เออ เขาเรียกทำบุญไปทางนู้นนะข้างหลังขายทอง
พาไปไหว้พระ
อ่าดอกไม้ไปทางนู้นดอกไม้ไปทางนู้น
คนหลังมาแล้ว
นู่นอยู่ทางนู้นจ้ะดูซ้ายมือไว้นะหนูนะ อ่าดอกไม้อยู่ตรงนู้นตรงนี้ไม่มี ตอนนี้มีแต่พระป่าลอยฟ้าดักเราอยู่เนี่ยพี่น้องนะบุญสูงตรงนี้บุญสูงเนาะ
ไป
อ่าคนไหนจะสร้างบุญสูงมาตรงนี้นะบุญสูงบุญเด่นเห็นแต่ไกลเดินมาก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยบุญเนี่ย
ครับ สร้างใหม่สร้างวัดใหม่เนาะพี่น้อง
เห็นไหม ใจเราติดเนี่ยนะนี่ฝากธนาคารบุญไว้นะหนูนะเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้น
เน็ตกาแฟมาดูเนสกาแฟไป
หลวงพ่อ
มายังกับผม
ท่านเจ้าว่า
บุญเนี่ยบางคนไม่ค่อยได้ฝาก
ท่านก็บอกเอาทำแค่นี้เลยโยมเอ้ย
นี่เขาเรียกธนาคาร เออฝากไว้เลยจ้ะ
เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีญาติโยมหาเงินยาก
คนหลังมาหลาย
ถ้าพี่น้องจะเอากองบุญอะไรไปใส่นะ
แจ้งอะ
พี่น้องก็จะลำบากด้วยกับน้อยๆนะ มันก็พอใจแล้วนะ
สัตว์ดีเนาะ
แต่จะให้ญาติโยมทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ท่านก็เกรงใจญาติโยมเนาะ
ไปเบิ่งไข่อะ
บอกว่า ช่วงนี้เงินทองมันก็หายากเนาะ กับ รัฐบาลก็จะให้คนละหมื่นก็ไม่ได้
มีกับข้าวเยอะ
ตู้เย็นติดมือนะครับบอกแล้วนะครับ
ผมอายุเจ็ดสิบแล้วยังไม่ได้
มอบตู้เย็น
เสียงบ่ได้ยินเนาะพี่
นะ
อะไรเอ่ยลูก
มันหาว่าไม่ได้ทำอะไรหรือมันก็ไม่รู้
เชิญเลยครับหยิบเลยแล้วฉีกบัตรเลย
นะ
หยอดเหรียญ
เออบางคนเขาก็ดัง
กล้องตากล้องถ่าย
นะครับ
อ้าวนี่
รูปแบบ
ตากล้องจะไปไหนอีกแล้วครับตากล้อง
คนบ้านงิ้วเรา มาเยี่ยมวัดพานทองแล้วมากันเยอะมาก
ตากล้องจะไปไหน อ่า
หลายคนอยู่นะ
มาดูแลกันครับมาดูแลกัน
เออคนบ้านงิ้วนี่
เห็นบอกจะเอา
ไป
หนกใช่
บริจาคที่
พึ่งพา
เนาะหนก
โรงงาน
อาศัยมา
ไปแล้ว
น้าหนกกระทะเนาะ
นะ เอาเชิญคุณหนูขึ้นมาแลกตังค์
ปีกายบ่
ซื้อซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ครับ
จะทำบุญตรงนี้ก็เชิญนะ
ปีกายนี่
ซื้อสองร้อยโอ้ยซื้อสองร้อยสิบใบนะครับได้ตู้เย็น
เท่าไหร่ก็ให้
นะครับเอ่อทีมงานที่มาด้วยกันซื้อต่อนะคุณมาแล้ว
เท้า
สามารถแรกนะครับนำบัตรที่ท่านล้วงจากไหมาได้นะครับด้านหน้าตรงไหนว่างนะครับจะได้ไม่ต้องต่อคิวจะได้ไม่ต้องรอนะครับบอกแล้วเมื่อกี้บอกสิบทีหัวบอกไม่น่าจะเกินสามนาทีท่านได้รับบุญแน่นอน
ลองให้กันเนาะ ลองให้กัน
แน่นอน
อ่านะครับบางท่านบอกว่าเนี่ยโต๊ะเอ่อข้างหน้านะครับข้างหน้ายังตกลงกันไม่ได้ว่าจะขนกลับยังไงนะครับเยอะมากๆนะครับรับบุญกลับไปเยอะจริงๆนะครับ
ได้แล้ว คนมาหลายเนาะ
ครับท่านไม่มีเงินสดเนาะท่าน
คนมาหลายมาลง
ครับ
สามารถบริการบริการในการสแกนแลกเงินสดที่โต๊ะการเงินด้านหน้าได้แต่จากคุณพี่จ๋ามาแล้วขออนุญาต
มาได้ ทีวีพัดลมเด้อพี่น้อง
พัดลมยี่สิบนู่นนู่นนู่น
ออกตรงนี้ นะครับคุณพี่หลวงมาแล้วคุณพี่ตรวจสอบดูว่าข้างในมันมี
ครับ
สลากหรือเปล่านะคุณพี่ตรวจสอบให้เสร็จที่หน้าหายเลยถ้าคุณพี่มาตรงนี้แล้วขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการรับรางวัลในสลากนั้นเนาะ
ใช่ จ่ายตามสลากจ่ายตามสลากนะครับจ่ายตามสลากนะครับฝากเจ้าหน้าที่ประจำไหนะครับช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะครับช่วยตรวจสอบให้ถูกต้องด้วยนะครับตรงจุดนั้นเลยนะครับมาตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับตรงจุดจำหน่ายบัตรโอ้โหบัตรใกล้หมดแล้วครูโอ๊ตเหลือ
ใบหนึ่ง ใบหนึ่งลอง
โอ้โห
อีกไม่มากเหลืออีก
เหลืออีก
ได้ไหม
ไม่มาก
ไม่มากแล้วรางวัลทุกอันหรือเปล่านะท่านจะได้รับเพื่อบุญเราจะได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
โมลี่จะไปทางไหน
ใช่ครับ
เนาะนะครับมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับอีกสอง
มาลองให้ก่อนพี่น้อง
ครับผม
ค่ำคืนเรายังมีกิจกรรมดีๆ
มายอง
ครับ
กิจกรรมอย่างนี้ให้ท่านได้รับบุญรับกุศลร่วมรับบุญ
มาลองให้ก่อน
ใช่
แลกแจกแถมกันกลับไป
นี่มา
แน่นอน
อ่าบุญนี้ท่านสามารถรับได้ภายในไม่เกินสามนาที
ลวงเลย เอาลงตัวลวง
โอ้เฮ้ยแน่นอน
นะเพียงท่านทำสี่ขั้นตอนง่ายๆซื้อ รวงแลกรับกลับไป
ไปเดียวแล้ว
ครับผม
บัตรใบเดียวบัตรราคาเดิมไม่มีขึ้นไม่มี
น้องพี่น้อง เบาลี่ลวงให้เนาะ
ลง
ไม่มีลงนะยี่สิบบาทตลอด
ไม่มีขึ้นไม่ลง ครับ
ปีตลอดไป
น้ำ น้ำมันลงเราก็ไม่ลงน้ำมันขึ้นเราไม่ขึ้นทองจะขึ้นทองจะลงเราคงราคานี้มาตลอดนะครับนะเราใช้นะครับราคานี้มาตลอดนะเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านนะครับเราก็เห็นคุณค่านะครับนะท่านมาร่วมบุญ
เราก็ไปขึ้น นะครับ
ได้ยังไว้เลย
เราจึงไม่บังคับนะครับไม่บังคับว่าท่านจะร่วมบุญเท่าไหร่นะครับจะซื้อกี่ใบเราไม่บังคับตามความสมัครใจถ้าท่านทำแล้วนะครับต้องไม่เดือดร้อนนะครับต้องไม่เดือดร้อนทำบุญแล้วต้องมีเหลือกินเหลือ
รัวไปผม ได้มาเลยเนาะพี่น้องได้เลย เบิ่งด้วย ได้มาแล้ว แต่ว่าหย่องข้างล่างเนาะ ว่าหย่องกระถ่าย
ขออนุญาตคุณพี่จ๋าหลบรถให้ศิลปินหน่อยเนาะ
ใช้นะครับ เออศิลปินหน่อยครับ
ไปดู
คุณพี่จ๋าหลบรถหน่อย
เนสกาแฟ นะครับเนสกาแฟนะครับถ้าใคร
เราแบ่งปัน
จะดูเนสกาแฟนะครับต้องร่วมบุญตรงนี้ให้นะครับเยอะๆบอกเลยให้ร่วมบุญเยอะๆนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์เบาหยองเด้อพี่น้อง
นะตอนนี้ศิลปิน
แต่ศิลปินก็จะมา
นะครับ
ฮะ
ร่วมทำบุญกับเรา
ใช่นะครับนะร้านค้าร้านไหนยังไม่ได้ร่วมบุญนะครับเชิญเลยนะครับเชิญ
เอา พี่น้อง
เราบอก
ร่วมบุญ
คนหลายคนหลายแห้ง
ไม่ได้จริงๆว่าร้านค้าร้านไหนอร่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ชิมเลย
เพราะนั้นเราบอกรวมๆได้ว่าอร่อยนะแต่ร้านไหนอร่อยขนาดไหนไม่รู้
เออ ไม่รู้แต่ท่านได้ยินแล้วพรุ่งนี้จะต้องมาให้พวกเราชิมกันเสียบ้างนะเออให้ช่วยกันโปรโมทสินค้าให้กับงานประจำปีของเรานะครับ
นะครับ ครับ นะครับคืนนี้นะครับด้านในยังจำหน่ายบัตรอยู่นะครับระบบสแกนแล้วก็มีบริการให้กับท่านนะครับนะเพราะนั้นเราอำนวยความสะดวกให้กับทุกทุกท่าน
ไปยัง ได้ยังแหละ กูเห็นได้ยัง
นะครับสแกนรับแลกเป็นเงินสดแล้วก็นำไปซื้อบัตรนะครับนะจำหน่ายอยู่ที่โต๊ะด้านหน้านะครับนะคุณครูใส่เสื้อสีทองสภาชนุปธรรม
ไปบุญแล้วไปหน้าเวทีไหม
นะครับท่านรองก็มาทั้งสี่ท่าน
ไปก่อนพี่น้อง
นะครับท่านผู้อำนวยการสมพรโยธาสุขเราก็ส่งทีมงานนะครับในแต่ละคืนมา
ได้ชิตันขวดเดียวเนาะ สี่ยี่สิบบาทได้ชิตันขวดเดียว
ช่วยงานนะครับนะที่วัดพานทองนะครับทั้งสามคืนนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่โรงเรียนนะครับนะวัดนะครับแล้วก็บ้านร่วมด้วยช่วยกัน
เออไปรอโต๊ะไปเลยค่ะ ฮะ
เราต้องพูดแบบว่าโรงเรียนก็ได้ตอบแทนให้กับวัดเหมือนกันวัดก็ให้
ไปไปเลย
อ่า
กับโรงเรียนเราสองฝ่าย
พ่อบ่หยองคนดังเนาะพี่น้อง
นะครับช่วยกันเกื้อหนุนอำนวยอวยพรให้กันและกันนะครับท่านเนี่ย
กำลังช่องเปิดผ่านแหละ แต่ส่องเบาเสือกินเที่ยวยังบ่ผ่านเนาะ
วัดต้องการความช่วยเหลือโรงเรียนก็จะ support กำลัง
อย่าลืมสนับสนุนนะเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
มาให้กับวัดนะโรงเรียนต้องการอะไรวัดก็จะ support ไปให้ที่โรงเรียนเหมือนกัน
ครับผมตัวนะครับว่าจะไม่ได้รับบุญกลับบ้านรับแน่นอนตัวอย่างมีให้เห็นแล้วนะครับยังอยู่ด้านหน้ายังขนกลับไม่ได้
เนาะพี่น้อง หน้าดำ
ยังรอ
นะครับ
แล้ว
อยู่
ยังขนกลับไม่ได้ยังเยอะนะครับกองอยู่นะคุณโอ๊ตนะครับ
ถ่ายไปโน่นเรื่อย
อาจจะรอก็ได้รอล้วงอีกสักหนึ่งรอบ
สองกอง นะ
ๆยางเลาะก่อนพี่น้อง
อ่ารออีกหนึ่งชุดรออีกหนึ่งชุดนะครับนะพัดลมนะครับกองอยู่นะครับน้ำอุ่น
ยางเลาะไปเรื่อยๆเออ
อ่าคุณพี่ที่ล้วงแล้วน้องช่วย
เต็มไปหมด
น้องนึกถึงวันนี้เรามาวัดไปทอง
ชูผ่านตรงนี้เพราะว่านะคุณพี่มาแลกรับรางวัลตรงนี้ได้
มา
เคยทำบุญไปนะ
มาละอีกแล้วนะครับมาอีก
บางท่านก็ห้า
ไป
แล้ว
ร้อยมั่งหนึ่งร้อย
ดู
นะบ้านบ้าน
มั่ง
ว่าจะกินอะไร
ลุงเชียงบ้านลุงเทียนนะครับมานะครับ
โยมก็มีความปิติยินดี อ่าเกิดแล้วคุณโยม
รับไปเลยครับล้วงได้เลยไหไหนถูกใจนะครับราศีไหนนะครับนาหรือไหทองไหนนะครับ
บุญเกิดขึ้น ในใจแล้ว บุญไม่มีตัวไม่มีตนนะคุณโยมแต่สามารถทำให้เรา
ล้วงได้เลยนะครับตามจำนวน
ย่าง
มีความสุข
ที่ท่านซื้อบัตร
ไปเบิ่งครับ
ได้
มานะครับและตรวจสอบตรงจุดล้วงให้เรียบร้อยนะครับให้ถูกต้อง
นะ เราแตะต้องกันไม่ได้เลยจับไม่ได้เป็นนามธรรม
นะครับในหลอดต้องมีสลากครบทุกหลอดนะครับนะถ้าไม่มีก็
นะบุญเป็นนามธรรม แต่ ร่างกายของเราเป็นรูปธรรมมันจับต้องได้
ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
นะ แต่บุญเนี่ยบางคนไม่ได้ทำบุญเลย
ได้ ดูนะครับตรงนี้ก็
นะ
ถือภาพตรงนั้น
แล้วจะเอาที่ไหน
แม่
ไม่
ทำ
กินจ้ะ
ว่า
คุณโยมเพราะฉะนั้น
รวมตั้งแต่ช่วงหกโมงสิบ
บุญมันจะส่งเราช่วงที่เรา
นะก็
เนี่ยเราทำทุกวันทุกวันนี่แหละ
คนไป อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรบ้าง
ทำบ่อยๆ อ่าบุญต้องทำบ่อยๆไม่ต้องทำมาก
ลอตเตอรี่หลายเนาะ
ไม่ค่อยไหว
อย่างพระองค์สอนไม่ต้องทำมาก
กินก๋วยเตี๋ยว
อยู่ได้เลย
อ่าบุญ
นะครับจะได้
ทำบ่อยๆอ่า
นะอยู่ให้ถูกต้อง
เหมือนเราหยอดกระปุก
รับบุญ
อ่าทีละบาททีละบาท ถ้าเราไม่ทำเลยเหมือนเรา
จะไปดูหน้าเวทีเนาะ
เลาะ ใต้กระปุกออกมาทีละบาทหมดคุณโยมนะบุญนั้นนะเปรียบเหมือนตุ่มน้ำที่ตั้งอยู่กลางสายชนอ่าตกลงมาทีละเม็ดย่อมเต็มได้ฉันใดนะคุณโยมอ่าเพราะฉะนั้นบุญที่เราทำทุกวันเนี่ยคุณโยม
บ่เห็นนกกระทามีแต่ลูกจันทน์
มันก็ติดตัวเราไป ไม่มีอะไรให้ใครเราคุณโยม บางท่านคิดแล้วโอ้ทำให้ลูกให้หลานดีไหม
ยังบ่ขึ้นมาเนสกาแฟ
อ่าไม่ต้องไปทำคิดถึงนั้นหรอกคุณโยม ตัวเราเอาตัวเราก่อน เราต้องทำให้เราตัวเราก่อน เรามาคนเดียวนะเราก็ต้องกลับคนเดียวนะ มีใครไปกับเราเราคุณโยมนะเพราะฉะนั้น บุญเป็นชื่อของความสุข มาแล้ววันนี้อย่าให้พลาดอย่าผ่านไปพรุ่งนี้นะ
เมี่ยงพร้าว
เดินมาแล้วก็ปิดทองกันซะก่อน ทำบุญพระป่าไฟฟ้าเออพระป่าลอยฟ้าคุณโยมนะตอนนี้ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ
กี่โมงมาขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็กำลังเริ่มงานก็ขออนุโมทนากับเจ้าหน้าที่
กาแฟ มองบ่เห็น
นะ และญาติโยมที่มาทำบุญด้วยกันคุณโยม
ย้อนแสง
คนละเล็กคนละน้อยคุณโยมปัจจัยใจ
โอ้ลูกศิษย์พัทยา
ไม่ไปไหนนะทำบุญทำบุญวัดพานทองของเรานะ
คนมาหลาย
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีวัตถุสิ่งของโบราณ
มาดูเนสกาแฟเนาะวันนี้
ก็นำมาถวายไว้ให้วัดพานทองเราได้นะ
จะเดินไปนู่น
ทางวัดก็จะได้เขียนชื่อติดไว้ให้คุณโยมนะญาติโยม
ไปไหว้พระไป ไปไหว้พระ
ญาติแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้โอ้วันนี้ได้นำวัตถุโบราณมาให้วัด
คนมา
เป็นที่ระลึก ไว้ให้เป็นอนุสรณ์
เสียงบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง
แก่ครอบครัวอย่างเงี้ย คุณโยมก็นำมาได้นะคุณโยมนะติดต่อได้คุณโยม เก็บพระในวัดนี่ก็ติดต่อได้เจ้าหน้าที่
ไปไหว้พระ
ที่เรือนไทยเนี่ยมีอยู่ทุกวันนะคุณโยมนะนี่ก็บอกข่าวให้ญาติโยมที่มีอยู่เห็นแก่แล้วโอ้ไม่รู้จะเอาไว้ไหน ลูกหลานก็ไม่สนใจดูแล
ฮะ
มาให้วัดพันทองดีกว่า นำมาเลยคุณโยม เที่ยงมาเก่าๆนาฬิกาเก่านะ
บุญพระป่าลอย นะนะ
รู้อีกแล้ว
ไหว้ดอกไม้ก่อนเนาะพี่น้อง
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะเรื่องกินของเราชีวิตของเราก็เท่านั้นแหละคุณโยมเรื่องใหญ่เลยเรื่องกิน อาหาร เราต้องทำงานทุกวันนี้ก็เพื่อเรื่องกินนั่นแหละ
ใส่ดอกไม้มาแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้น เรามีทรัพย์แล้วเรา
ไป
จะ
ต้องแบ่ง
ไหว้พระ
ไปใกล้ๆหนูไปใกล้ๆ
นะคุณโยมเพราะนั้น
อ่าไปใกล้ๆเจ้าหน้าที่หนู
ผู้ฉลาดต้องแบ่ง ไม่อย่างนั้นเราไม่มีโอกาสได้สร้างบุญอะไรเลยนะ
เอาโมทนาสาธุก่อนนะหนูนะ
เพราะฉะนั้นลูกหลานก็ประมาณตีเหลืออีก
นะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ เอาโมทนาสาธุก่อน
ไม่กี่นาทีก็เข้าแล้วก็ดนตรีก็จะทำการแสดงนะ ก็ท่านใดไม่ปิดทองคุณโยมนะแวะมา
เสียงเรเก้
ทำเค้กสังฆทานอยู่ก็ดีแล้วคุณโยมนะช่วงนี้ก็
เก้
อ้าวเดี๋ยวบุญพระป่า
เรื่อย
เก้
สักคนละใบอาตมามาแล้ว
เดินทางก็ถวาย ก็เจริญพร
ท่านใด ยังไม่ได้ร่วมบุญเลยมาเนี่ยนะเอามากันแล้วติดบุญพระป่า
เสียง
พรุ่งนี้เป็นวันหวยออกนะเป็นวันรวยพี่น้อง
เขาไหว้พระเนาะพี่น้อง ยังบ่ละกิน
อ่าพรุ่งนี้เป็นวันรวยวันหวยออกนี่ อ่ะอยากให้พี่น้องไปร่วมบุญกันก่อน
ไว้ก็เอาเพื่อนพระแพงไปด้วยนะคะ
อย่าเดินเลยบุญกันนะ เออ
เวลาเผลอนะ
นี่เขาเรียกว่าบุญประมาทในชีวิต
มันเริ่มรีบจริงๆแป๊บเดียวก็
เออเอาติดเลยจ้ะนี่ตรงนี้เลยนี่เจ้าหน้าที่นี่นะ
เดี๋ยวก็
เอาไปเลยจ้ะหนูไปติดกันคนละใบละใบ
เผลอไป
เออบุญพระป่านี่บุญพระป่า
เดียวมาเผลอ ละเงินเหลือนั่นแหละมันเป็นนึกในใจ เพราะฉะนั้น
ชมในชุด
ญาติโยม
พระเราชมสวนเวพระเพื่อนพระแพงนะ
เอาพี่น้องมากันใหม่ๆเนี่ย
ไปกับเขาด้วยนะคะ
เพิ่งมาถึงกันบ้างเนี่ย
มาเที่ยว
เอาเชิญเลยจ้ะหนูมาพาลูกพาหลานมา
สุขใจ
นี่มาติดบุญพระป่ากันสักคนละใบนะหนูนะนี่พนักงานก็ดี
สร้างกันเสียนะคุณโยมนะสร้างกันนะ
นะ
ชุดพระหล่อชมสวนพร้อมทั้งพระเพื่อนพระแพงนะคะ
บางคนทำแต่งานไม่ค่อยได้สร้างบุญเลย เอามาพี่น้องมาใกล้ๆหน่อย
ก็จบลงแล้วจากวาจาพระพรพิทักษ์สุนทร
เดินมาเดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆเออเดินมาใกล้ๆหน่อย
มาแล้วนะคะซื้อดอกไม้ธูปเทียนทองปิดทองหลวงพ่อโตกันนะคะ
เออเดินมาใกล้ๆไม่ต้องกลัวบุญพี่น้องไม่ต้องกลัวบุญเออนี่แหละจ้ะบุญพระป่าลอยฟ้าพี่น้องเอาดอกไม้
ตอนนี้เราก็ถ่ายคณะเจ้าภาพคืนแรก
ดอกไม้ไปนู่นเดินไปทางไกลห้องน้ำ
เพลินนะคะ
ทาน
ห้องน้ำ
คุณเพลินกับคุณประภาคูณผลหนึ่งคืน
เออเดินไป นู่นนะตรงนู้นนะ
คือคืนนี้ยี่สิบแปด
เอาบุญพระป่ามาคนเล็กเนี่ยมา
กุมภาพันธ์นะคะ
เอ้มาบายบายแล้วมาให้ได้ค่าเลยนะ
พรุ่งนี้นะคะหนึ่งมีนาเป็นของคุณเอี่ยม
เอามาเดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกเอามาติดบุญพระป่าไปใกล้ๆหน่อย
จึงประเสริฐหนึ่งคืนคืนวันที่หนึ่ง
เออไปใกล้ๆ
คืนวันที่สองก็เป็นของคุณสุภชัยคุณกมลศรีเสริมที่หนึ่งคืนนะคะ
พี่น้องพี่น้อง
บางทีขัดกันแล้วรับรองวัดนั้นไม่เจริญแน่นอน
แต่เขาเล่นเด็ก ฮะ
เพราะฉะนั้นโยมทุกท่านที่เข้ามาในวัดนี้สบายใจได้คุณโยมอ่า
ขี่บ่
มีเรื่องปัญหาทางใจอ่ะปรึกษาได้อ่ะ
โมลี่อาเคเนี่ย แบบรถแบบนี้
มีผู้ให้ความรู้ได้ก็ปรึกษาอ่าอ่า รักษาการเจ้าอาวาสได้นะคุณโยมนะเรื่องอ่าจะปรึกษาเรื่องธรรมะอ่าต่อไปก็จะมีโครงการเปิด
ดูลำ กินยังไว้เลย
นะ
ของกับเขาว
วิปัสสนานะไม่แน่นะคุณโยมก็จะหาทุน
เนสกาแฟยังบ่ขึ้น
เปิด สอนวิปัสสนาต่อไปนะ เราต้องเอาให้ครบนะส่วนมากจะตรงไปนู่น
คนหลายขนาดพี่น้องกำลังหลักมาคน
ไห ทองพาโชคแล้วก็หน้าเวทีนั่งประจำที่นะคุณโยมบางทีบางคนนะ
คนหลายอีหลีหรอ
อาตมาก็ มาชักชวนญาติโยมให้ร่วมทำบุญกันก่อนนะ อ่าอย่าลืมนะพรุ่งนี้กับลืนนี้อีกสองคืน
ไปยัง
มาร่วมทำบุญกันอีก
แล้วเลาะไปอ้อมนู่น
ต้องขอโมทนา
เลาะอ้อมไปนู่น
อันนี้ก็สมควรเป็นเวลาแล้วอาตมาก็จะ มอบหมายให้โฆษกอ่า อ่า
ตำ ตำกุ้งสด แม่ค้าใจดี หลาย ฮะ ใหญ่เลย ไปดูอีเน็ตเลยอะไปกลับบ่ แม่ค้าตำเนาะ ใส่ถุงครับ ตำกุ้งสด ปลาหมึกก็มีเนาะพี่น้อง โมลี่มาซื้อหยังไว้เลย ซื้อซื้อไก่บ่ ไปดิ ซื้อไก่บ่เว้ย ซื้อไก่พอบ่ล่ะ ฮะ
นะครับขอ
โทรศัพท์ขึ้นมา
นะครับเอออ่าตอนนี้คุณครูเป็นที่ยากเป็นในบัตร
เจ้าหน้าที่จ๋าข้างหลังนะจ๊ะ
นะครับ
มาอุดหนุนได้เลยนี่
กี่แล้วเชิญ
ตอนนี้ นะครับ
นะครับ ข้าวด้านหลังเวทีนะครับ
นะครับ ขอบคุณน้องคุณหนูผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่านครับที่มาช่วยกันนะครับ
อุดหนุนได้ ไก่ย่าง ร้านไก่ย่างเนาะอยู่ เป็น ขาสับ จะสวยไหมขาย มาอีกแล้ว
ยี่สิบบาท
ซื้อสกวยเนาะ
โอ้ตะโกนมาแล้วข่าวโลโก้
สิงคโปร์ก็มี
เออ
รถซ่อง
เออได้รางวัลใหญ่พอลุกขึ้นมาหวยออกไม่โดนเลยเก้าหนึ่ง
กลับแล้วเนาะพี่น้อง
ยี่สิบบาทเออดูเถอะลานบุญของวัดพานทองลอตเตอรี่จำหน่ายแค่ยี่สิบบาทแค่ร้อยคนเท่านั้น
รถจาก
ของใคร
เออดูเถอะยี่สิบบาทเอาการต้มน้ำร้อนเจ็ดร้อยแปดสิบไปเฉย
เนาะพี่น้อง
เจ้าบอกคุณเลยเอาไปต้มน้ำร้อนใส่มาม่าชงกาแฟหรือชง
ลองไฮเนาะพี่น้อง อยู่ชลบุรีพันทอง
อ่า
เออ
บ่มีเว้ยมีแม็กกี้บ่
นะครับไม่ยอดก็ได้ขอดูเชิญคุณคุณด้วยใครจะมาอ้าวตอนนี้รู้สึกอาจารย์ อยู่แล้วแสดงว่าบัตรหมดแล้วเหรอ อาจารย์ครับบัตรหมดยังครับ โอเคครับเอ้าอาจารย์ขายไงจะหมดแล้วเออ เออเอาใครจะไม่ได้เออเออหมดที่ไหนจ้าเออ เออ
เนสกาแฟมาแล้ว
เนกาแฟศิลปะสวัสดีค่ะ วัยรุ่นมีเปล่าวัยรุ่นขอดูมือวัยรุ่นหน่อย ชูมือชูมือ เพลงนี้มอบให้กับทุกคนแล้วกันนะครับผม สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านด้วย เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนและกันนะคะที่ สู้ชีวิตแล้วก็ทำเพื่อความฝันของตัวเองและกันนะขออนุญาตมอบเพลงนี้และกันนะคะ
เนสกาแฟ
ทุกคนชูมือชูมือ นี่คือที่ฝนลวงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแต่วันนี้ จะโหดร้าย โยกไว้ ขอบคุณค่ะ วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกลขอบคุณค่ะ ในบางครั้งไม่อาจจะทวงคืนกับค่ำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจขอบคุณค่ะ กำลังใจที่พอประทานที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป ในคืนที่ฝนลวงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแต่วันนี้ จะโหดร้าย
เสียงบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง
ที่คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกคนนานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง
เสียงดัง
ก้าวไป เดี๋ยวจะได้แรกเยอะกันเบาๆก่อนแล้วกันเนี่ย ครับผม อยู่เราในกาแฟสีคอนครับทักทายสวัสดีคืนใหม่ด้วย นี่คือที่ฝนลวงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแต่วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกคนนานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป
พี่น้องปิดคลิปแล้วคำว่าสบายดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง